สวัสดีครับ อันนี้คือช่วง TOEIC จิกใจนะครับ เป็นช่วงที่ครูเบิร์ตจะให้กำลังใจคนสอบ TOEIC อันนี้ถือว่าเป็น EP 1 แล้วกันนะครับ EP 1 ประเด็นก็คือว่ามีหลายคนเนี่ยบอกว่าทำโจทย์ TOEIC เนี่ยผิดบรรลัยตลอดเลย ท้อแล้วเนี่ยสอบก็ไม่ผ่านสักที ครูเบิร์ตอยากจะบอกว่าการทำโจทย์ TOEIC ผิดบรรลัยเป็นเรื่องธรรมชาติมาก และเป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นนะฮะ เอาทำไมอ่ะมันธรรมชาติยังไงอ่ะ เหตุผลเพราะว่าลองนึกดูนะ ตอนที่นักเรียนเนี่ยฝึกทำโจทย์ นักเรียนฝึกยังไงฮะ นักเรียนเอาแนวข้อสอบมา1ชุด แล้วก็ลองทำพอทำเสร็จก็ตรวจดูว่าได้กี่คะแนนถูกไหม สมมติทำชุด A เสร็จ นักเรียนก็เปลี่ยนไปทำชุด B ชุด C ชุด D ต่อ สังเกตนะครับว่านักเรียนเนี่ยเปลี่ยนชุดไปเรื่อยๆ หมายความว่าคำศัพท์ที่เจอย่อมเปลี่ยนไป หัวข้อแกรมมาก็ไม่เหมือนกัน จริงอยู่แหละ มีหัวข้อแกรมมาบางอันน่ะที่มันอาจจะซ้ำกัน แต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดคำศัพท์เปลี่ยนบริบทเปลี่ยน ความยากแกรมมาก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะฮะ พูดง่ายๆก็คือว่าเนื้อหาข้อสอบแต่ละชุดไม่เหมือนกันเลย ดังนั้นเนี่ยนักเรียนจะเอาชุด B ไปวัดพัฒนาการของตัวเองที่ได้เรียนรู้จากข้อสอบชุด A ไม่ได้นะฮะ เอาแล้วผมจะทำยังไงอ่ะถึงผมจะมีพัฒนาการอ่ะ ไม่ยากนะครับ แนะนำนะครับว่าถ้าเกิดนักเรียนอยากเห็นพัฒนาการตัวเอง 1นะครับ สมมติทำข้อสอบชุด A เสร็จ แล้วก็ตรวจแล้วก็ดูซิว่าเราผิดตรงไหนยังไงอ่ะหาเหตุผลให้เราเข้าใจนะครับ ให้นักเรียนทำชุด A เสร็จแล้วปล่อยไว้ 1 วัน 1 วันผ่านไปกลับมาทำชุด A ซ้ำอีกรอบหนึ่ง ครูเบิร์ตเชื่อว่านักเรียนจะเห็นพัฒนาการตัวเองแน่นอนนะฮะ นักเรียนก็บอกแง่แหละก็มันชุดเดิมไงก็จำได้ ก็ใช่ไงฮะถ้าเกิดนักเรียนอยากวัดพัฒนาการตัวเอง นักเรียนจะต้องวัดสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปว่าเราจำได้ไหม นักเรียนเรียนรู้ชุด A ไปแล้ว นักเรียนก็ต้องวัดผลความรู้ของชุด A ว่าเราจำได้ไหม ไม่ใช่ไปวัดกับชุด B เพราะชุด B เนี่ยศัพท์คนละคำกัน แกมมาบางหลายอันก็คนละจุดนะครับ ดังนั้นมันใช้วัดไม่ได้โดยตรงนะฮะ สมมตินักเรียน ทำชุด A ซ้ำรอบ 2 เสร็จแล้ว นักเรียนก็ไปทำชุด B 1 รอบ ตรวจแล้วก็ดูซิว่าที่ผิดเนี่ยผิดตรงไหนทำไมถึงเป็นแบบนี้ พอทำชุด B เสร็จปล่อยไว้ 1 วันทำชุด B ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะพยายามทำให้ได้ถูกเยอะที่สุดนะฮะหรือเกือบเต็มก็ยิ่งดีนะครับอย่างเงี้ยนักเรียนจะเห็นพัฒนาการตัวเองแน่นอนว่าเราจำเนื้อหาชุด B ได้นะเราเข้าใจนะตรงจุดนี้ พอทำได้ดีระดับที่เราพอใจก็ข้ามไปชุด C นะครับ ชุด C ทำเสร็จก็ปล่อยไว้ 1 วัน แล้วก็ทำชุด C ซ้ำนะครับแล้วก็ข้ามไปชุด D ชุด E ชุด F อะไรก็ว่าไปนะครับทำแบบนี้นักเรียนจะเห็นพัฒนาการตัวเองอย่างชัดเจนและนักเรียนก็จะรับได้ในสิ่งที่เราผิดพลาดฮะครูเบิร์ตฝากไว้นะครับว่าการฝึก TOEIC ย่อมผิดบรรลัยไปเรื่อยๆแน่นอนถ้าเกิดเราเปลี่ยนโจทย์ไปเรื่อยๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราพัฒนาอยู่ข้างในนะฮะเพียงแต่นักเรียนยังไม่เห็นชัดเจนเท่านั้นเองถ้าอยากเห็นชัดๆให้ทำโจทย์ข้อเดิมชุดเดิมนะครับอันนี้ฝากไว้นะและแนะนำจากใจจริงนะครับก็ทำชุดเดิมซ้ำนี่แหละนักเรียนจะได้รู้เลยว่าเราจำได้ไหมนะครับพอจำชุดนี้ได้แม่นแล้วก็ข้ามไปทำชุดใหม่นะครับไม่ต้องกลัวผิดเพราะต้องผิดแน่นอนครับแล้วเจอกันใน EP หน้าฮะ